หนึ่งสองสามค่ะนับหนึ่งสองสาม
เปรียบเทียบ ร้านกาแฟเป็นเป็นเฟซบุ๊ก ว่าร้านนั้นเก็บอะไร
ห้าสิบใช่ใช่ใช่ มันใส่
ดี บี ซี กรุ๊ป จำกัดและคณะ ท่านรองคณะรองอธิการบดีนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ
การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและบริษัท ดี บี ซี กรุ๊ป คือ ข้อแรกนะครับเพื่อสร้างความร่วมมือในการศึกษาและพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลตามกฎหมายความตระหนักรู้เกี่ยวกับ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และการรักษาความมั่นคงปลอดภัย
ประธานกรรมการบริหารบริษัท ดี บี ซี กรุ๊ป จำกัดท่านดอกเตอร์อุดมธิปกไกรเกษตร ท่านผู้บริหาร ท่านคณบดี ท่าน คณาจารย์และผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน กระผมขอขอบคุณที่ให้เกียรติผมเป็น ได้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งของข้อมูลที่องค์กรจัดเก็บ เพราะได้มาพร้อมกับความเสี่ยงและหน่วยงานสนับสนุนตลอดจนกระทั่งโรงเรียนสาธิตนวัตกรรมจำเป็นต้องมีแนวปฏิบัติและมาตรการรองรับ
ในฐานะที่มทรธัญญาเองเนี่ยเป็น นิติบุคคลใช่ไหมครับเป็นนิติบุคคลเป็นมหาวิทยาลัยเวลาเราจัดการศึกษาเนี่ยเรามีฐานกฎหมายในการรองรับให้เราจัดการศึกษาได้ ทำวิจัยได้ ตัวตามภารกิจของมหาวิทยาลัย
กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ
ขออนุญาตขยับด้านนี้นิดนึงพอค่ะพอค่ะอ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองค่ะ
ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
กล้องวิดีโอก่อนนะคะ
กล้องนี้ก่อนนะคะ
รวมถึงผู้บริหารของสำนักวิทยาบริการนะครับในนามผู้จัดเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีนะครับสักครู่หนึ่ง ผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนสาธิตนวัตกรรมด้วยนะครับที่มา ร่วมนะครับในพิธีลงนามข้อตกลงความ
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะหนึ่งสองค่ะอีกครั้งนะคะ
ค่ะข้อนี้ค่ะหนึ่งสองสามค่ะนับหนึ่งสองสามค่ะ